Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher ฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะ Cool Fai จะมาสอนเขียนคำศัพท์พื้นฐานกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึก spell that นะคะ pronounce นะคะ แล้วก็ฝึกเขียนนะคะอ่ะเริ่มจากคำที่ แปดสิบเอ็ด ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามา spell that กันนะคะ L O O K look แปลว่าดูหรือมองดูค่ะ นักเรียนก็เขียนนะคะ หางยาวนะ L O O K แบบนี้นะคะ แปดสิบสอง ค่ะ L O V E love แปลว่ารักค่ะ นักเรียนเขียน L O V E love รักนะคะคำที่ แปดสิบสาม ค่ะ M E E T meet meet แปลว่าพบหรือเจอค่ะ นักเรียนก็เขียนนะคะ M E E T แบบนี้นะคะคำที่ แปดสิบสี่ ค่ะ M A N man ผู้ชาย Cool Fai บอกไปแล้ว A เขียนได้สองแบบนะคะ แต่ Cool Fai จะให้เขียนแบบง่ายก็คือเขียนแบบนี้ค่ะ M A N man ผู้ชายนะคะ ต่อไปค่ะ M A P map แปลว่าแผนที่ค่ะนักเรียนก็เขียน M A P map แผนที่ แปดสิบหก ค่ะ M I L K milk แปลว่านมค่ะ M I มีจุดด้วยนะคะ M I L K milk นมนะคะ ต่อไปค่ะ M O M mom แปลว่าแม่ค่ะ M O M เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ แปดสิบแปด ค่ะ M O N K E Y monkey แปลว่าลิงค่ะ นักเรียนก็เขียนค่ะ M O N K หางยาว K E Y ตัว Y ก็หางยาวแบบนี้นะคะ monkey ลิง แปดสิบเก้า ค่ะ M O O N moon แปลว่าดวงจันทร์ค่ะ นักเรียนก็เขียนค่ะ M O O N moon ดวงจันทร์นะคะ เก้าสิบ ค่ะ M O T H E R mother แปลว่ามารดาค่ะ M O T H E R แบบนี้นะคะ T กับ H หางยาวนะคะ mother แปลว่ามารดาหรือแม่นั่นเอง ต่อไปค่ะคำที่ เก้าสิบเอ็ด นะคะ เรามาเขียนกันเลยนะคะ จะมาฝึก spell that ฝึกสะกดคำทีละตัว สะกดอักษรทีละตัว แล้วก็ฝึกออกเสียงคำศัพท์นะคะ แล้วก็มาเขียนกันนะคะคำที่ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ M O U T H mouth แปลว่าปากค่ะ นักเรียนก็เขียนค่ะ M O U T H บอกแล้ว T กับ H หางยาวนะคะ คำต่อไป เก้าสิบสอง ค่ะ คำที่ เก้าสิบสอง นะคะ N A M E name แปลว่าชื่อค่ะ นักเรียนก็เขียนค่ะ N A M E name แปลว่าชื่อนะคะ เก้าสิบสาม ค่ะ มา spell that ค่ะ N O S E nose จมูกค่ะ N O S E nose จมูกนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ เก้าสิบสี่ ค่ะ O P E N open แปลว่าเปิดค่ะ O P E N open เปิดนะคะ ต่อไปค่ะ O R A N G E orange แปลว่าส้มค่ะ O R A N G E orange ส้มนะคะ ต่อไป เก้าสิบหก ค่ะ O W L หางยาวนะคะ L หางยาว O W L O แปลว่านกฮูกนะคะ O W L O นกฮูกนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ เก้าสิบเจ็ด P A N pan กระทะนะคะ แล้วก็เขียน P หางยาวลากหางลงมา P A N pan กระทะนะคะ เก้าสิบแปด ค่ะ P A N D A panda แปลว่าหมีแพนด้านั่นเองก็เขียนค่ะ P A N D A panda หมีแพนด้า เก้าสิบเก้า ค่ะ P A P A Y A papaya แปลว่ามะละกอค่ะ เขียนค่ะ P A P A Y A papaya มะละกอ ต่อไปค่ะคำที่หนึ่งร้อยค่ะ P A R K park สวนสาธารณะ นักเรียนก็หางยาวค่ะ P A R K park สวนสาธารณะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะ ตั้งแต่คำที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ ถึง หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็เขียน A B C ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.